จอมพลเรือผู้ยิ่งใหญ่ซากาซุกิ อาคาอินุ ทหารเรืออันดับหนึ่งผู้เปี่ยมไปด้วยความยุติธรรม เอาละครับในวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครสุดฮิตจากเรื่อง One piece จอมพลเรืออาคาอินุ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนตัน โดยอาคาอินุนั้นจะใช้แค่พลังผลแมกมาเท่านั้น ไม่มีการใช้หมัดต่อเติมหรือว่าดาบใดๆทั้งสิ้น จากนั้นผมจะต้องทำผลแมกมาตื่นทุก skill บอกได้เลยครับ skill แมกมาเนี่ยเถื่อนมาก และเราก็จะไปทำเผ่า V สี่ กันอีกด้วย ไม่ใช่ V สี่ ธรรมดา V สี่ ขั้นสิบไปเลย และก่อนที่เราจะเริ่มการเดินทางกันผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่สนับสนุนกับผม ขอบคุณมากจริงๆครับที่สนับสนุนช่องเล็กๆแบบผมด้วย เพราะมีทุกๆคนอยู่ตอนนี้ทำให้ผมผ่านกด หนึ่งพัน sub แล้ว ชิกะดุยเอาละครับเรามาเริ่มการเดินทางของอาคาอินุกันดีกว่า เริ่มต้นภารกิจแรกกำจัดทหารเรือฝึกหัดเรามาดู skill ของผลแมกมากันบ้างดีกว่าครับ skill ที่หนึ่ง Magma Crab ฝ่ามือแมกมาขนาดใหญ่ที่พร้อมบดขยี้ทุกสิ่งทุกอย่าง และนี่แหละคือความสามารถพิเศษของผลสายโลเกีย monster ที่เลเวลต่ำกว่าผมและไม่มีฮาคิจะไม่สามารถตีโดนผมได้ จากนั้นผมได้เดินทางมาถึงเกาะ jungle และนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมเล่นฝั่งทหารเรือ เริ่มต้นภารกิจแรกกำจัดมังกี้ และตอนนี้ mastery ผมเลเวลสิบเอ็ดเป็นที่เรียบร้อย ได้เวลาปลดล็อก skill ใหม่แล้วครับ Magma Flow และตัวละครของเราจะกลายเป็นลาวา สร้างความเสียหายต่อเนื่องแก่ศัตรูที่เดินมารอบๆเป็น skill ที่มีประโยชน์เอามากๆ สามารถฟาร์มได้อย่างรวดเร็วในระยะเวลาอันสั้น จอมพลอาคาอินุสุดตึง ไม่มีทางที่จะมาแพ้ลิงอย่างแกอยู่แล้ว จากนั้นผมได้เดินทางมาหลังเกาะเพื่อจัดการกับกอริลล่า เผชิญหน้ากับคิงกอริลล่า พี่ขอทีเดียว คิงก็คิงเถอะทีเดียวก็ล่วงได้กอริลล่าคิงก็ไม่เท่าไหร่หรอกเมื่ออยู่ต่อหน้าจอมพลสุดโหดแบบเรา ได้มีคำสั่งจากรัฐบาลโลกให้เรามากำจัดโจรสลัดที่เกาะนี้ ไม่รอช้ากันแล้วข้าคือความยุติธรรมจะกำจัดโจรสลัดทั้งเกาะนี้ และแล้วก็ได้เวลาไล่ล่าโจรสลัดตัวสุดท้ายของเกาะนี้บ๊อบบี้ แกเสร็จจะแน่เจ้าจมูกแดง ตายซะเจ้าจมูกแดง และผมก็ได้เสิร์ฟฝ่ามือแมกมาให้บาร์กี้แบบไม่หยุดยั้ง และโจรสลัดบาร์กี้ก็ได้ตัวแตกด้วยน้ำมือของอาคาอินุผู้นี้ และก่อนที่เราจะไปฟาร์มกันต่อ ผมขอสุ่มผลแป๊บหนึ่ง ผมสามารถการันตีได้เลยว่าผลที่จะออกเนี่ยไม่ผลพัดลมก็ผลบากี้เนี่ยยังไงมันก็ต้องสองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่อยู่แล้วฮะ นั่นไงฮะตามคาดผลพัดลมให้มันได้อย่างนี้สิผลปีศาจมีเป็นสามสิบกว่าลูกมันไม่เคยออกดีๆให้กูสักครั้งเลยเว้ยจากนั้นผมได้เดินทางมาถึงเกาะทะเลทรายเพื่อฟาร์ม stage ต่อไปไม่รอช้ากันแล้วเปิดฉากจัดการ Desert Bandit และแถมยังปลดล็อก skill ใหม่อีกด้วย Magma Eruption เป็น skill ภูเขาไฟปะทุนั่นเองฮะ จากนั้นก็ได้เวลากำจัด Desert Officer skill ใหม่ Magma Eruption ดุดันและโคตรอันตราย จากนั้นผมได้เดินทางมาถึงเกาะหิมะ อันดับแรกเราก็ต้องเรียนรู้ฮาคิกันก่อนเลยครับ เริ่มต้นด้วยการซื้อ Air Jump ต่อด้วยเรียนรู้ออร่า ออร่า ออร่า Flash Step นี่เดี๋ยวผมค่อยซื้อทีหลังนะ ยังไม่ได้ใช้เท่าไหร่ฮะ ค่อยว่ากันไป ปฏิเสธ ภารกิจแรกของเกาะนี้จัดการ Snow Bandit และต่อด้วย Snowman ที่อยู่ด้านบน เผชิญหน้ากับบอสเยติ ปุ้ม ตุ้มเดียวละลายเลย และในระหว่างที่ผมกำลังฟาร์มอยู่นั่นเองก็มีผลปีศาจเกิดต่อหน้า ผลทราย ดวงดีชะมัดเลยฮะ เก็บเข้าตัวเลยอย่างนี้ จากนั้นผมได้เดินทางมาที่มารินฟอร์ด และภารกิจแรกจัดการกับทหารดาบคู่ ได้ข่าวว่าทหารที่นี่มันโปกเปียกเพราะฉะนั้นจะต้องสั่งสอนกันซะหน่อย และแล้วก็ผ่านไปสองชั่วโมงพอดีกลับมาสุ่มผลกันซะหน่อยครับ โอ้โห ผลที่ได้ เห็นแล้วของมันขึ้น เปิดปุ๊บผลพัดลมลูกที่สองนี่แกแกล้งฉันหรือเปล่าเนี่ยทำไมสุ่มจะได้ผลพัดลมทั้งนั้นเลย ครั้งที่หนึ่งก็พัดลม ครั้งที่สองก็พัดลม วางทิ้งแม่งเลยไม่ต้องสนใจ เอามันละวาไปกิน นี่มันร้านสุ่มผลหรือว่าขายสุ่มผลพัดลมวะเนี่ย จากนั้นผมได้ขึ้นมาด้านบนเพื่อจัดการกับจอมพลที่อยู่ที่นี่ และบอสตัวนี้มีความสำคัญกับผมเป็นอย่างมากในการเล่นจอมพลอาคาอินุ เพราะผมต้องตีบอสตัวนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะ drop ผ้าคลุมมานั่นเอง ซึ่งโอกาสก็ค่อนข้างแอบตกยากอยู่เหมือนกัน หมัดเดียว ตัวที่หนึ่งยังไม่ drop นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาใหม่เรื่อยๆ ผ่านไปสามตัวสุดท้ายผ้าคลุมก็ยังไม่ drop เศร้าเลยทีนี้ จากนั้นผมได้เดินทางมาถึงเกาะสกายเปียไล่ล่า Sky Bandit ไล่ตบ Dark Matter ให้ละลาย และตอนนี้ผมก็ได้ปลดล็อก skill ใหม่สักทีแมกมา Meteor เป็นการปล่อยแมกมาสุดตึงบอกเลยครับว่า damage มหาศาล จากนั้นผมได้เดินทางมาถึงคุกนรกอิมเพลดาวเอาละได้เวลาตรวจระเบียบของที่นี่กันสักหน่อยรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันชักจะหย่อนยานเกินไปซะแล้วหัวหน้าพัสดีของที่นี่วันๆก็เอาแต่ขี้ไม่ยอมทำงานเลยส่วนรองพัสดีก็เป็นจอมหื่นฝากฝังอะไรไม่เคยได้เลยสักอย่างและผมได้ไล่กำลาบนักโทษที่นี่ทั้งหมดทุกคน จากนั้นผมได้มาจัดการกับวาเด้นกันต่อ และต่อด้วยรองพัสดีไอตัวแสบ ปิดท้ายด้วยสวอนโดฟามิงโก เอาละครับต่อจากนั้นผมก็มาฟาร์มกันต่อที่คอลอสเซียมและผมก็ได้ผ้าคลุมมาเรียบร้อยอย่างเท่กว่าจะได้ตีเกือบสิบกว่าตัวเลยครับเป็นยังไงล่ะเท่ใช่ไหมครับนี่แหละจอมพลเรืออาคาอินุ เปิดก่อนไม่รอช้าจัดการโทกะวอริเออร์ละลายสูญสลายไปซะ ไล่ตบนักรบกลาดิเอเตอร์ ต่อมาผมได้เดินทางมาถึงเกาะภูเขาไฟเป็นเกาะที่สร้างมาเพื่ออาคาอินุโดยเฉพาะเลยจัดการ Military Soldier บอกเลยครับพวกนี้กระจอกมากไม่เท่าไหร่เลยและตามด้วย spy กีกี้ที่อยู่ด้านบน และในเกมนี้มีอาคาอินุได้เพียงคนเดียวเท่านั้นงานนี้จะต้องสั่งสอนกันสักหน่อยแล้วว่าใครเป็นตัวจริงตัวปลอมผมได้ใส่ skill ทุกอย่างที่ผมมีในตัวจัดหนักจัดเต็มให้ตัวปลอมไปเลย ทีนี้รู้หรือยังล่ะว่าใครเป็นตัวจริงไม่ต้องถามเลยนะครับหล่อขนาดนี้ผมนี่แหละตัวจริง และแล้วก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องทำ quest แชงคูดสักทีกดปุ่มปริศนาทั้งห้าปุ่ม จากนั้นต่อด้วยนำคบเพลิงไปที่เกาะทะเลทรายนำคบเพลิงไปเผาประตูลับจากนั้นจะได้ถ้วยน้ำมาเดินทางมาที่เกาะน้ำแข็งเพื่อเติมน้ำให้เต็มแก้วกลับมารับภารกิจและเดินทางไปกำจัดเป้าหมาย นำกุญแจมาเปิดประตูและจัดการบอสแชง เรียบร้อยครับได้ดาบเซเบอร์มาครอบครองแล้วผ่านภารกิจและผมได้แวะมาซื้อฮาคิสังเกตวีหนึ่งกับก๊อตอุซบ เอาละครับในตอนนี้ผมได้เดินทางมาถึงเกาะมนุษย์เงือกได้เวลาเก็บเลเวลกันต่อแล้วหลังจากที่เราได้ซื้อฮาคิสังเกตมาแล้วทำให้การฟาร์มของผมนั้นง่ายดายมากยิ่งขึ้น แต่เดิมนี่โลเกียมันก็ฟาร์มสบายอยู่แล้วยิ่งมีฮาคิสังเกตยิ่งง่ายคูณสองไปเลย มนุษย์เงือกแถวนี้กระจอกมากจะจับไปทำลูกชิ้นปลาให้หมดเลยเสร็จแล้วก็ถึงคิวแกสักทีฟิตแมนลอด จากนั้นผมได้กลับมาที่สกายเปียชั้นสองจัดการ God Guard ขึ้นมาฟาร์มกันต่อที่ Upper Sky หรือว่าสกายเปียชั้นสูงที่สุด และแล้วก็ได้เวลาปะทะกับบอสบาซูก้าวิปเปอร์เป็นบอสโลกหนึ่งที่ประมาทไม่ได้เลยบอกเลยครับว่าบาซูก้าโดนนัดเดียวเกือบขิดแน่ๆนี่แค่หลบให้ดีๆครับ เลือดผมก็ยิ่งมีน้อยอยู่ด้วย เอาละได้เวลาจัดการ Royal Squad และแล้วก็ถึงเวลาที่จะเก็บกวาดโจรสลัดคนสุดท้ายของเกาะนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนสิไอ้นี่มันเป็นพระเจ้านี่หว่า เป็นยังไงเล่าเจอ skill แมกมาสี่ skill เข้าไปเลือดเกือบหมดเนี่ย และในที่สุดผมก็เดินทางมาถึงเกาะสุดท้ายของโลกหนึ่งสักที่ Water Seven หรือว่าเมืองน้ำพุนั่นเองครับ monster เกาะสุดท้ายแต่ละตัวเนี่ยมันโคตรจะตึงทั้งนั้นเลยครับนี่แกคือลูกเรือของกลุ่มหมวกฟางใช่ไหมไม่รอช้ากันแล้วครับเจอกลุ่มหมวกฟางต้องรีบกำจัด ฉันจะจับพวกแกกลุ่มหมวกฟางขังคุกให้หมดทุกคนเลย เสียงดังฟังชัดสุดๆไปเลยนี่แกกล้าตดใส่ฉันเหรอโอเคครับตอนนี้ผมก็เลเวลเจ็ดร้อยได้เวลาทำ quest ไปโลกที่สองกันแล้วอันดับแรกพูดคุยกับผู้คุมจากนั้นผู้คุมเขาจะให้กุญแจเรามาเอาไปเปิดห้องเพื่อสู้กับคุซันไม่เอาหน้าทำไมฉันต้องมาสู้กับทหารเรือรุ่นเดียวกันด้วยเป็นเพื่อนกันแท้ๆในอกฉันตอนนี้มันร้อนรุ่มไปหมดแล้วจะไม่ร้อนยังไงล่ะก็แกเป็นแมกมาไม่ใช่เหรอฉันละปวดใจเหลือเกินที่ต้องมาสู้กับพวกพ้องเดียวกันแบบนี้เอาละครับได้เวลาที่ผมจะไปโลกที่สองสักทีเปิดฉากฟาร์มกันก่อนเลยเริ่มต้นด้วยไรเดอร์ไอหมอนี่มันตึงชะมัดโซไปโซมาไม่หยุดเลยครับ จากนั้นครับผมได้มาทำการอัปเกรดผลปีศาจตื่นทุก skill เพื่อนๆสามารถไปดูรีวิวคลิปย้อนหลังได้นะครับผมรีวิว skill ทุก skill ผลแมกมาไว้หมดแล้วแถมยังบอกอีกด้วยว่าใช้เงินม่วงทั้งหมดเท่าไหร่เฮ้ยยากยากเอาไปกินซ่าบัตรลาวา skill รุนแรงโคตรสะใจเลยครับผลแมกมาหวัดดีวัยรุ่นเอาบัตรลาวาไปกินหน่อยไหม เรามาลอง skill X กันบ้างครับ ปุ้ม สลายเลยเป็นกระบวนท่าที่พุ่งไปต่อยด้วยหมัดลาวาแถมติด stun อีกด้วยต่อไป skill C กระบวนท่าที่ปล่อยหมัดลาวาพุ่งไปข้างหน้าเป็นเส้นตรง เอาละครับและปิดท้ายด้วย skill V สุดยอด skill ที่ทรงพลังที่สุดของผลแมกมาหมัดลาวาขนาดยักษ์ปุ้ม เอฟเฟกต์สั่นสะเทือนจอดำจอแดงเลยแบบนี้ต้องแถมอีกหมัดเป็นของแถม ตูม โคตรสะใจและท้ายสุดครับ skill F เอาไว้บินได้เล็กน้อย จากนั้นผมได้มาฟาร์มต่อกับ mercenary และปิดท้ายด้วยบอสไดมอนด์เสร็จฉันแน่ไอ้โจรสลัดชั่วฉันจะจับพวกแกให้หมดเลย เอาล่ะเรามาสุ่มผลกันซะหน่อยครับขอผลดีๆด้วยเถอะสาธุโอ้โหเรียบร้อยผมเห็นแล้วครับ ผลกาก กากมาก ตอนนี้พี่เดือดไปหมดแล้ว เอ อาร์ ก็ได้แต่ผลบาร์ตี้กับผลพัดลมร้อนหัวมันร้อนโว้ย และทำไมฉันต้องมาทำงานให้โจรสลัดด้วยหัวมันร้อนกว่าเดิมอีกอยากจะจับแกเข้าคุกซะเหลือเกินแต่ก็ทำไม่ได้เพราะต้องรับ quest จากมัน จากนั้นผมได้เริ่มการไล่ล่าโจรสลัดทั้งหมดห้าสิบตัว รายต่อไปคือแกงั้นสินะไอ้โจรสลัดชั่วเบลมี่ เอาหมัดลาวาไปกินซะ จากนั้นให้มาไขปริศนาที่โคลอสเซียมเอาละครับได้เวลามาฟาร์มที่เกาะกีโซนกันบ้างทหารเรือที่นี่บอกเลยว่ากากมากอ่อนแอเกินไป รายต่อไปคือแกสินะฟูจิโทระเป็นถึงสามพลเอกแท้ๆแต่แอบไปเล่นการพนันแถมแกยังปล่อยให้หมวกฟางหนีไปได้ บอกได้เลยครับฟูจิโทระเนี่ยตึงเอาเรื่องเลยเหมือนกันผลกาวิตี้เนี่ยดึงอุกกาบาตลงมาเนี่ยโอ้โหอย่างแรงครับรัศมีกว้างโคตร จากนั้นผมได้เดินทางมาจัดการกับซอมบี้ต่อ และตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงเกาะภูเขาน้ำแข็งเริ่มต้นจัดการ Snow Trooper ระวังโตด้วยล่ะวัยรุ่นไอ้พวกนี้มันตีแรงโคตรๆเลยนะหลบให้ดีด้วยล่ะ แต่เมื่ออยู่ต่อพลังผลแมกมาบอกเลยครับไอ้พวกเนี้ยละลายไม่เหลือซาก มาฟาร์มกันต่อยาวๆเลยครับกับเกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็น จากนั้นผมก็มาอบรมสโมเกอร์กันสักหน่อยเป็นสายโลเกียเหมือนกันแท้ๆแต่ทำไมฝีมือนายไม่ได้เรื่องเลยสโมเกอร์คุงวันๆพี่แกเอาแต่สูบซิก้าเมื่อไหร่แกจะเก่งกับเขาสักทีบ้างเนาะเรื่องนี้ผมได้รับข่าวจากสายสืบว่ามีโจรสลัดมาซ่อนตัวอยู่ในเรือผีแห่งนี้อาคาอินุไม่รอช้ามาด้วยตัวเองพร้อมจัดการโจรสลัดในเรือนี้ให้สิ้นซากถึงเวลาไล่ล่าโจรสลัดพวกนี้กันแล้วเอาหมัดลาวาไปกินกันซะ ผมได้ข่าวมาว่าที่ห้องครัวแห่งนี้มีโจรสลัดแอบซ่อนอยู่ไม่รอช้ากันแล้วมาล้างบางพวกมันให้หมดทั้งเรือกันเลย จากนั้นผมก็เดินทางมาถึงปราสาทคุซันว่าอย่างไงเพื่อนเก่าไม่ออกมาต้อนรับกันบ้างเลยเหรอ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าการที่เราจะไปเจอคุซันได้เราต้องไล่ตบกีกี้แถวนี้ทั้งหมด จัดการแกก่อนเลยแล้วกัน Arctic Warrior และในที่สุดผมก็เจอเพื่อนเก่าอย่างคุซันสักทีเปิดก่อนได้ปูด เพื่อนโกงเพื่อนเก่าอะไรกันเล่าวันนี้ฉันจะมาล้างแค้นแกที่ฝากรอยแผลไว้ที่ใบหน้าฉันและผมก็ได้อัดเพื่อนเก่าอย่างคุซันจนเละเป็นขี้ ค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อยบังอาจมาฝากรอยแผลไว้ที่ใบหน้าของฉันทีเดียวมันไม่หนำใจเพราะฉะนั้นฉันต้องมาซ้ำแกอีกรอบนึง เอาเฮ้ยกุญแจ drop ซะงั้นเลยต่อมาผมก็ได้ดาบเลนโกคุมาครอบครองแบบงงๆโดยการตีบอสไปเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นจากนั้นผมได้เดินทางมาถึงเกาะหัวกะโหลกซึ่งเป็นเกาะสุดท้ายของโลกที่สองแล้วไม่รอช้ากันแล้วครับผมได้ยิงหมัดลาวาใส่ Sea Soldier หน้าชายหาดทั้งหมด จากนั้นก็ขึ้นมาไล่ตบ Water Fighter กันต่อ เอาละครับและในที่สุดผมก็มาถึงบอสตัวสุดท้ายสักทีผมไม่รอช้ากระหน่ำ skill ลาวาใส่บอสยังไม่หยุดยั้ง เอไอเราก็ว่าอยู่ว่าเราลืมทำอะไรไปสักอย่างผมนึกออกแล้วลืมทำ quest นี่ฉันจะต้องให้ผลไม้หลักล้านกับแกด้วยเหรอเนี่ยเสียของเป็นบ้าเลย มันช่วยไม่ได้จริงๆครับผมต้องให้อย่างไม่มีทางเลือกเอาไปเอาผลหนวดขาวไปแล้วกันนะผลได้โดฟามิงโกต่อให้พลังแกจะตื่นก็ไม่สามารถสู้ลาวาของฉันได้ เอาละได้เวลาใส่เดี่ยวกับบอสแอดมินกันซะหน่อย เรียบร้อยแล้วครับพูดคุยกับกัปตันก็สามารถไปโลกที่สามกันได้แล้ว let's go และในที่สุดผมก็เดินทางมาถึงโลกที่สามสักทีเอาละครับมาเก็บเลเวลกันต่อหนทางยังอีกยาวไกลเลยเปิดฉากการต่อสู้กับโจรสลัดหน้าเกาะและโจรสลัดพวกนี้ค่อนข้างตึงเลยครับ skill ครบมือเลย จากนั้นครับผมได้ไปใส่เดี่ยวกับบอสสโตนกันต่อเปิดก่อนเลยครับไม่รอช้าอย่าให้บอสมาตั้งตัวได้ ปุ้มปิวไปซะเป็นการต่อสู้สุดแสนจะง่ายดายผม spam skill ใส่บอสจนบอสไม่ได้ขยับตัวเลยแม้แต่นิดเดียว ผมโดนแค่บอสยิงสกิลมานัดเดียวเท่านั้นเองอย่าง easy เลยฮะบอสสโตนสองนัดไป จากนั้นครับผมก็เดินทางมาถึงเกาะไฮด้าสักทีเป็นเกาะที่มีแต่ผู้หญิงอาศัยอยู่ไม่มีผู้ชายเลยแม้แต่คนเดียวแต่ยังว่าแหละทุกคนเป็นโจรสลัดกันหมดเพราะฉะนั้นผมจะไม่ปราณีแม้แต่คนเดียววันนี้แหละผมจะมาแจกความเท่าเทียมให้กับทุกคนเอาหมัดลาวาไปกินซะเกาะสตี ถึงพี่จะไม่ใช่ลูฟี่แต่ก็แจกความเท่าเทียมให้กับทุกคนได้ต่อยไม่เลี้ยง เอาละครับทุกคนวันนี้อาคาอินุมีของดีจะมาโชว์ผมละโคตรดีใจดีใจมากๆดีใจโว้ยดีใจดีใจโคตรๆเลยผมไม่เคยเล่นเกมนี้แล้วดวงดีขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยครับเอาล่ะผมจะเริ่มเล่าแล้วนะเรื่องมันมีอยู่ว่าผมก็มาตีบอสแอดมินปกตินั่นแหละมีคนเขาเสกบอสแอดมินแล้วผมก็มาแจม แจมไปแบบว่าก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะแต่ว่าเนี่ย ดาบมัน drop เว้ยเป็นดาบโยรุขนาดจิ๋วนะครับที่ว่ากันว่าโอกาส drop ดาบนี้นั้นน้อยมากๆไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยถึงดาบมันจะเล็กไปหน่อยแต่ว่ามันก็โคตรเท่เลยเว้ยเปิดฮาคิอย่างเท่ หวังว่าตอนที่ผมเล่นมีฮกดาบนี้มันจะ drop ง่ายๆบ้างนะดีใจมากเลยครับได้โยรุจิ๋วมาครองเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ drop ดาบสั้นขนาดนี้เท่มากเลยครับ ฟันไปโชว์ไป ของดีมันต้องโชว์ฟันฟันโอ้ยแสงสีเขียวออร่าอย่างเท่เลยครับเอาละครับมีของดีมันก็ต้องโชว์กันซะหน่อยโยรุจิ๋วดาร์กเด็กเจอร์ ไปเลยครับไปเลยไปเลย ทดสอบกันหน่อยฮะฟันจึ๊บเอาเฮ้ยโอ้โหลืมไปเลยว่าผมไม่ได้อัพสายดาบมันนะ damage ยี่สิบห้าเองไอ้เราก็ดีใจเกอร์เลยครับก็ลืมไปเลยว่าตัวผมไม่ได้เล่นสายดาบเลยนะเอาเป็นว่าผมก็จะไม่เล่นดาบแล้วกันนะเพราะว่านี่มันเป็นซีรีส์ของอาคาอินุอาคาอินุไม่ใช่ดาบ เดี๋ยวมันไม่ตรงคอนเซ็ปต์ฮะ จากนั้นผมก็มาเก็บเวลต่อเนื่องที่เกาะต้นไม้เกตที ย้อนกลับมาตบบอสที่เกาะเกตทีกันสักหน่อยครับ จากนั้นครับผมได้เดินทางมาถึงเกาะเต่าเพื่อฟาร์มเลเวลกันต่อและผมก็ได้ไล่ตบมนุษย์เงือกทุกคนที่ขวางทางอาคาอินุ จากนั้นก็ถึงคิวของฟิตแมนกัปตัน ไม่รอช้ากันแล้วใส่เดี่ยวกับฟอเรสต์ไพเรต จากนั้นครับผมได้ใส่เดี่ยวกับบอสแจ็คหนึ่งในสามดารานำของไคโดไอ้นี่ค่าหัวเยอะไม่ใช่เล่นเลยและในนามแห่งความยุติธรรมแกต้องโดนกำจัดและต่อมาผมได้มาจัดการกับ Jungle Pirate ผลแมกมาเนี่ยเล่นง่ายมากครับเพียงทุกคนอยู่ที่สูงแล้วก็สแปมลงมาเท่านั้นเอง damage มันจะโดนเต็มๆเลย ผมจะฟาร์มกับมอนมัตเตอร์ทีไพเรตจนตันไปเลยนะบอสฮาคุบะนี่ไม่ไหวจริงๆนะบอสมันตึงเกินนะ ฟาร์มยาวๆเลยครับจากนั้นครับก็มาฟาร์มกับ Living Zombie กันต่อ จากนั้นผมได้มาฟาร์มต่อกับ Demonic Soul อาคาอินุจอมทำลายล้าง โคตรสะใจเลยเว้ยผลแมกมา เป็นซีรีส์ที่ผมเล่นสนุกมากเลยครับจอมพลเรืออาคาอินุแมกมานี่มันโคตรแรงเลย เอาละครับในที่สุดผมก็ถึงเกาะถั่วสักทีเห็นถั่วเม็ดยักษ์ข้างหน้านี่ผมหิวถั่วอยากเคี้ยวขึ้นมาเลยว่าแต่ว่านายมีถั่วไหมนายล่ะมีถั่วไหมไม่มีละงั้นนายล่ะคนที่สองกับสามเนี่ยนายมีถั่วกันบ้างไหมไม่มีกันสักคนเลยละได้ชื่อว่าเป็นเกาะถั่วแต่ทำไมไม่มีคนขายถั่วให้ฉันกินบ้างฉันอยากกินถั่วย่างลาวานะรู้ไหม นี่คือโอกาสสุดท้ายก่อนที่ฉันจะฆ่าแกแกไม่มีถั่วจริงๆเหรอ ไม่มีก็ลาวาไปกินซะ มัดลาวา ยา ไม่ตายอีกเว้ย สุดท้ายมีถั่วไหม ไอ้นี่มันอึดจริงเว้ยถามเท่าไหร่ก็ไม่ตอบ และสุดท้ายนี้ก็ไม่มีใครมีถั่วให้ผมเลยว่าแต่ทุกคนที่ดูอยู่เนี่ยมีถั่วกันไหมจากนั้นผมได้ย้ายมาฟาร์มที่เกาะไอศครีมซึ่งเป็นฐานที่มั่นของสี่จักรพรรดิบิ๊กมัมอดีตนะนอนจมลาวาไปแล้วมาฟาร์มกันต่อเลยครับกับ Cooking Cluster ผมเนี่ยชอบฟาร์มมอนตัวนี้ที่สุดแล้วทุกคนก็น่าจะรู้เหตุผลเนาะ มันเป็นจุดเดียวที่มี monster เจ็ดตัวรวมกันเจ็ดตัวเพราะฉะนั้นนะครับผมจะฟาร์มจุดนี้ยาวๆไปเลยนะตัวอื่นก่อนเนี่ยผมไม่ฟาร์มแล้วนี่ฮะ spam skill จากด้านบน easy สวยเลยงานนี้ผมเหลือคูณสองอยู่เยอะอยู่เก็บไว้ใช้ท้ายเกมเนี่ยแหละจากนั้นครับผมก็ย้ายมาฟาร์มเกาะต่อไปเกาะช็อกโกแลตมาเก็บเลเวลกันต่อเลยเพราะว่าที่นี่ก็ฟาร์มง่ายเหมือนกันอีกจุดหนึ่งก็มอนห้าตัวอีกจุดหนึ่งก็มอนหกตัวอุ้ยโอ้โหโดนต่อยอย่าพูดไม่จบเลยจุดฟาร์มชั้นดีของโลกที่สามแหล่งทรัพยากรที่มีค่าเลยครับผมจะฟาร์มตรงนี้ไปยาวๆเลยเพราะว่าผมต้องการโกโก้สิบเม็ดด้วย โกโก้สิบเม็ดเพื่อไปทำโกโก้อัญเชิญคาตาคุริ วี สอง นั่นเองแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้สักเม็ดเลย ผมได้มาฟาร์มกับสวีททิปที่อยู่ด้านในกันต่อผลแมกมาเนี่ยยิงกี่ทีกี่ทีมันก็ยังสะใจเหมือนเดิมฮะ จากนั้นครับก็ได้เวลาจัดการกับ Candy Pirate สักที monster พวกนี้ easy มากครับเดินไปเดินมาต้มเตี้ยมต้มเตี้ยม ไม่มี skill พิเศษอะไรใดๆทั้งสิ้นเอาละครับเวลานี้มาถึงสักที เป็นไงครับโคตรเท่โคตรเดือดโคตรอันตรายอาคาอินุเผ่ามนุษย์ วี สี่ tier สิบได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วและจากนี้ไปอาคาอินุผู้ทำลายล้างจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดและตอนนี้ผมก็โหดมากแล้วได้เวลาฟาร์มยาวๆยันตันกันไปเลย และนี่คือเกาะสุดท้ายที่ผมจะมาถล่มมันให้ราบ เอาละครับในที่สุดซีรีส์อาคาอินุก็จบลงสักที ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนถึงจนจบด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกัน